สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันวันพุธนะคะ ภาษาไทยคาบแรกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนตัวชี้วัดเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ อ่านจับใจความสำคัญเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรกับเด็กๆนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการอ่านแบบไหน อ่านแล้วสามารถที่จะรู้เรื่องในเรื่องที่เราอ่าน เดี๋ยวคุณครูปุ๋มจะมีอะไรดีๆมาแนะนำเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการอ่านจับใจความ ซึ่งคุณครูนะคะได้ทำคลิปวิดีโอไว้ในบทเรียนแล้ว หลังจากที่นักเรียนได้เรียนบทเรียนแล้ว แล้วก็จะมีกิจกรรมท้ายบทเรียน โดยการให้นักเรียนอ่านเรื่องสั้นๆ และตอบคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เมื่อนักเรียนทุกคนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งใต้โพสต์นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวครูจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เด็กๆอ่านไปแล้วเนี่ยนะคะ เด็กๆต้องรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ถ้าเด็กๆสามารถจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถที่จะนำเรื่องที่เด็กๆอ่านเนี่ยไปเล่าสู่เพื่อนฟัง หรือเล่าสู่คุณพ่อคุณแม่ฟังได้อีกนะคะ ฉะนั้นเด็กๆอ่านเนื้อความนะคะ เนื้อเรื่องที่คุณครูให้สั้นๆนะคะ แล้วก็ตอบคำถามส่งมาใต้โพสต์นะคะลูก เดี๋ยวคุณครูปุ๋มเขาจะเข้าไปตรวจและไปคอมเมนต์นะคะว่าสิ่งที่หนูเขียนมาหนูจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ถูกต้องหรือไม่ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านจับใจความ มีใครรู้ไหมคะว่าการอ่านจับใจความคืออะไร ในชั้นป .สี่ เราเคยเรียนมาบ้างไหมคะ อ่าถ้าใครเคยเรียนแล้วหรือว่าใครจำได้จำไม่ได้สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องการอ่านจับใจความ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ การอ่านจับใจความ การอ่านจับใจความคือการอ่านที่มุ่งจับประเด็นสำคัญ หรือใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน ซึ่งมักจะเป็นการอ่านในใจนะคะนักเรียน ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวิธีการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ หนึ่ง อ่านในใจทุกย่อหน้าอย่างละเอียด สอง ศึกษาความหมายของคำ กลุ่มคำ สำนวนที่ไม่เข้าใจ สาม ตั้งคำถาม ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม สี่ นะคะ สังเกตประโยคที่แสดงให้เห็นว่าเป็นใจความสำคัญ ซึ่งมักจะเป็นประโยคอื่นๆ อธิบายขยายความหรือให้รายละเอียดนะคะ ห้า นะคะ เขียนแผนภาพความคิดหรือว่าใจความสำคัญค่ะ สำหรับการอ่านจับใจความนะคะ จะแยกเป็นสองอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือมีข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะสำหรับข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่มีหลักฐานสนับสนุน หรือสามารถพิสูจน์ความถูกต้องได้ค่ะ ค่ะสำหรับข้อคิดเห็นนะคะ ข้อคิดเห็นก็คือเป็นข้อสรุปที่ได้จากข้อเท็จจริง เป็นการแสดงความรู้สึก ความคิดเห็น หรือความเข้าใจของบุคคล ความคิดเห็นที่เชื่อถือได้ ต้องเป็นความคิดเห็นที่สรุปจากข้อเท็จจริงที่ถูกต้องค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องการอ่านจับใจความก็จบลงเพียงเท่านี้ เด็กๆมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์หรือว่าทักมาสอบถามคุณครูได้นะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการอ่านจับใจความ ซึ่งครูนะคะจะโพสต์ใบงานไว้ใต้โพสต์นะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในสมุด ถ่ายรูปแล้วก็ส่งใต้คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ